พักหลังๆมาเนี้ยครับใส่ถุงยางแล้วไม่เสร็จครับ
เป็นมานานขนาดไหนครับ
น่าจะสักประมาณเกือบครึ่งปีครับ
EFM Gentleman Man Man คุยกันครับ
อาร์ตสวัสดีครับ
ครับผม
โอ้โห
โอ้ย
อายุเท่าไหร่ครับอาร์ต
ตอนนี้ยี่สิบห้าครับ
ยี่สิบห้า
อ่าโอเคมีอะไรปรึกษาคุณหมอเชิญฮะคุณอาร์ต
โอเค
พักหลังๆมาเนี้ยครับใส่ถุงยางแล้วไม่เสร็จครับ
ปัญหาคือใช้ถุงยางแล้วไม่เสร็จ
เป็นครั้งแรกหรือว่าเป็นมานานขนาดไหนครับ
น่าจะสักประมาณเกือบครึ่งปีครับ
คือเราชอบถ่ายทอดสดมากกว่าถูกไหม
ครับ
ประมาณนั้น
อ่
อืม
แล้วแล้วคำว่าไม่เสร็จนี่คือมันยังแข็งตัวอยู่ไหม
า
หรือว่ามันห่อเหี่ยวเลย
ก็มีอ่อนแรงลงนิดนึงครับ
อ่อนแรงลงนิดนึง คือเหมือน
อืม
ไอไอความรู้สึกของเราคือมันมันไม่รู้สึกหรือว่ามันเออลองอธิบายหน่อย
คือมันไม่เหมือนเดิมอะ
อืม feel มันไม่ได้อย่างเงี้ยเหรอ
คือไม่ได้
<laughs> ใช่ครับ
แสดงว่าก่อนหน้านี้ก็คือไม่ได้ใส่มาถูกไหม
อืม
ก็คือช่วงแรกๆคือแสดงสดก่อน
แสดง
อ่
แล้วก็
สดก่อนอ่า
า
ใส่
อ่า
อ่าอ่า
แล้วก็บันทึกเทปทีหลัง
ใช่ครับ
อ่า
โอเค
แล้วพอกลับไปแสดงสดอีกทีคือมันมันสับสับหว่างกันอยู่อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ ประมาณนี้ครับ
แต่ว่าพอใส่แล้วเนี่ยมันไม่ค่อยจะ work เลย
อืมหนังสดไม่มีปัญหา
เคยใส่แบบแบบบางยังแบบศูนย์ศูนย์ศูนย์สามเลยพวกเนี้ย
เออ
เคยแล้วมันก็ไม่ช่วยนะครับ หรือว่าผมใส่ผิดก็ไม่ไม่ชัวร์นะ
อ่า
เดี๋ยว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 ใส่ผิดคืออะไรวะ
ดูผิดหรือเปล่าว่ามันแบบไหน
หมายถึง ใส่ผิดด้านนี้เหรอ
บางทีครับ พอใส่แล้วมันรูดไม่สุดโคนนะครับ
อาอาจจะผิดด้านนะอาร์ต
ก็ก็เป็นไปได้นะ
คือเข้าใจไหมที่ตอนเราสอนที่เราต้องเป่าด้านหนึ่ง
อ่า
อ่าอ่า
บางทีมันไปอีกด้านหนึ่งเออ
อ่าอ่า
รูดไม่ลง
แล้วก็พังเลยอันนั้นอ่ะ
รูดไม่ลง
ใช่ต้องเปลี่ยนเลย
มันรูดมาได้ครึ่งหนึ่งแล้วมันก็ไม่ลงแล้ว
ก็มีสิทธิ์นะ
มีสิทธิ์นะมี
จะ
อืม
สิทธิ์
อวดว่าใหญ่หรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
ก็ไม่แน่นะเว้ยซื้อผิดไซส์
เออ ใช่
แล้วมันรัด
เออ
ก็ไม่เล็กครับ
อย่างเงี้ยเหรอ
อ่ะถามคุณหมอดีกว่าฮะมีปัญหาเรื่องใช้ถุงยางแล้วก็ไม่เสร็จ
ครับ
ครับ
นะครับ
ครับ
แล้วก็มีรูดไม่ไม่ถึงครึ่งด้วยอะไรอย่างเงี้ยคุณหมอ
เป็น แต่สดไม่มี
ครับ
ครับ
ปัญหานะคุณหมอ
สดไม่มีปัญหาเลยคุณหมอแนะนำไงดีครับมีการสอนการฝึกฝนกับถุงยางไหมฮะ
อันนี้เนี่ยนะครับก็คือต้องบอกกันเลยว่าการแข็งตัวและการถึงจุดสุดยอดของผู้ชายเนี่ย
ครับ
มันมีปัจจัยหลายๆอย่างนะครับความรู้สึกส่วนตัวก็ตามหรือว่าความรู้สึกความรู้สึกทางใจก็ตามนะครับ
อืม
ก็มีปัจจัยหมดเลยคราวนี้เนี่ยการที่บอกว่ารูดแล้วรูดไม่สุดรูดได้แค่ครึ่งเดียวเนี่ยอันเนี้ยแปลว่าใส่ผิดด้าน
อ่า
คราวนี้
อืม
การที่ใส่ผิดด้านก็เลยรูดไปไม่หมดเนี่ยนะครับก็ต้องหัดใส่ให้มันถูกด้านมากขึ้นคืออ่ะเช็คก่อนว่าเป่ากระเป๋าด้านไหนหูรูดลงอยู่ทางไหนอะไรเงี้ยครับ
ครับ อืม
ก็คือบอกได้เลยว่าถ้าเกิดว่าเราเริ่มด้วยการมีสดใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วมาใส่ใส่ถุงยางทีหลังเนี่ยอาจจะความรู้สึกว่าอ่ะมันอาจจะต่างกัน
อืม
อืม
แต่ว่าให้เราทำใจว่าเฮ้ยใส่ถุงยางเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันมีแบบถุงยางที่บางๆอยู่ทั้งถุงยาง
อืม
ศูนย์จุดศูนย์สาม นี่คือบางแบบรู้สึกเหมือนกับแทบจะไม่ใส่เลยเลยครับ
ครับ
อืม
รู้สึกรู้สึกแบบเหมือนกับไม่ได้ใส่เลยจริงๆ
อืม
แล้วก็แบบ
ครับ
ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ก็มีเหมือนกันเราลองใส่ถุงยางบางๆนะครับแล้วก็ลองเอาออกมาแล้วก็ช่วยตัวเองแล้วก็ลองอาจจะเอากลับมาใส่อีกทีนึงตอนใกล้ๆเสร็จแล้วก็ใส่ถุงยางแล้วก็เอามาทำต่อจนเสร็จเป็นการฝึกความคุ้นเคยครับว่าใ
อื
อื
ส่ถุงยางก็เสร็จได้เหมือน
ม
ม
กัน
อื
ถ้าใส่แบบปกติก็คือมันก็รูดสุดอะครับแต่ว่ามันจะแน่นมาก
ถ้างั้นอ่ะเรื่องไซส์มีผลหรือเปล่าปกติ
วิธีการเลือกไงอืม
ใช่
เลือกเอ่อกี่กี่มิลน่ะ
ห้าสองครับ
ห้าสองลองขยับขึ้นไหมเคยลองยัง
คือห้าสองใส่แล้วเดฟถูกไหม
เดฟ
ใช่ครับ
ขาเดฟ
เออ
เป๊ะเลยครับ
ขาเดฟ
เดฟ
ก็ต้องขยับเป็นห้าสี่
ห้าสี่เคยลองยัง
อ่าห้าสี่เคยแบบมันพอดีพอดีครับ
เออ
แล้วดีไหมอ่ะพอ
ครับ
ดีกว่าปะ
เออ
ชอบขาม้ามากกว่าไหม
<laughs> กระดิ่งม้าอย่างเงี้ยเหรอ
ชอบ เออมัน
มีด้วยวะขาม้า
กระดิ่งม้าไม่ดี <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวหลุด
<laughs> มันต้องเดฟนิดนึง
<laughs> ลองขยับขึ้นไปนิดนึงดิอาร์ตลอง
เออ เออ
ใช่ครับ
ดู
ก็คือการเราปั่นให้แข็งก่อน แล้วก็วัดเส้นรอบวงอะครับเส้นรอบวงว่าได้กี่มิลลิเมตรวัดเป็นมิลลิเมตรนะครับ
ครับ อืม
แล้วก็หารด้วย สองจุดสาม ก็จะได้ขนาดถุงยางที่ต้องการ
อืม
เช่นสมมุติอ่ะวัดได้เอ่อหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตร
อืม อืม
อืม
เราหารด้วย สองจุดสาม ก็ได้ตกมาเลขประมาณ ห้าสิบสอง
อืม
คราวนี้เนี่ยเราลองวัดของเราเองดูครับ เวลาแข็งๆเอาสายวัดเนี่ยครับ หรือถ้าเกิดว่าถ้าเกิดวัดแล้ว
อืม
มันได้ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบหก มิล หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด มิลอันนี้เนี่ยต้องใช้ถุงยางขนาด
อืม
ห้าสิบสี่ แล้วครับ ใช้ ห้าสิบสอง ไม่ได้ เพราะว่า
อืม
ถ้าเกิดใช้ ห้าสิบสอง ปุ๊บ มันจะแน่นไป พอแน่นไปแล้วมันรู้สึก
อืม
รัดไป
ไม่ดีอึดอัด มันก็เลยจะแบบอ่ะไม่เสร็จอยากถอดออกอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
อืม
ซึ่งถ้าเกิดใส่ให้มันพอดีพอดีเนี่ย โอกาสที่ถุงจะแตกก็มีน้อยกว่าด้วย
อืม
อืมโอเค
EFM Gentleman Man Man คุยกันครับ